สวัสดี เราชื่อตำบลวันดาว ตำบลเราเป็นตำบลใหม่ที่เข้าร่วมโครงการ U2T หรือโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG พวกเราจึงได้ลงพื้นที่สำรวจและพูดคุยกับชาวบ้านในชุมชน ถึงผลิตภัณฑ์ที่สนใจและสามารถนำไปต่อยอดและสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้สืบไป ซึ่งชุมชนเราจะเน้นในเรื่องของการทำเกษตรและการเลี้ยงปลา